ไม่โทษใคร โย ยศวดีติดโควิด สิบเก้า ติดโควิด สิบเก้า เข้าอีกรายสำหรับนางแบบสาวโย ยศวดี หัสดีวิจิตร ที่ล่าสุดออกมาเผยถึงผลการตรวจว่าพบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยสาวโยได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า สรุปว่าผลออกมาเป็นโพซิทีฟค่ะ ไม่เป็นไรโควิดมันอยู่กับเรามาตั้งนานแล้วก็จะขอสู้ต่อไป จากนี้อีกสิบกว่าวันแล้วมารอดูผลกันนะคะ ตัวโยเองไม่ได้โทษสถานที่ที่ไหนใดๆทั้งสิ้น เพราะเชื่อว่าทุกคนก็เจอหนักหนามาพอๆกัน เราคาดการณ์ไม่ได้หรอกค่ะว่าใครมีเชื้อ ยิ่งตอนนี้เจ้าโควิดก็ไปทักทายทุกที่ แต่อยากให้ทุกๆคนช่วยกันรับผิดชอบต่อสังคม เปิดไทม์ไลน์ให้คนใกล้ชิดเราได้ระวังตัวเท่านั้นค่ะ ขอให้ทุกคนพยายามใช้ชีวิตให้ปลอดภัยให้มากที่สุดค่ะ อยู่บ้านให้ได้ออกไปข้างนอกเมื่อจำเป็น ใส่หน้ากากล้างมือขอให้ทุกคนโชคดี แล้วพบกันเร็วๆนี้โยแข็งแรงอยู่แล้ว โยอยากขอบคุณพี่อุ้ยดูแลตั้งแต่เช้ายันผลออกเลยลุ้นจนลิ้นเขียวเลย ตอนนี้รถโรงพยาบาลรามคำแหงกำลังมารับไปแอดมิดค่ะ โยเริ่มมีไข้ไอและเจ็บคอ นอกนั้นโอเค คงต้องคิดถึงลูกที่บ้านแย่เลยไม่เจอกันนาน ขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อนนะคะ ใครที่ใกล้ชิดโยช่วง สิบ วันนี้ขอให้ไปตรวจเช็คและกักตัวดูอาการค่ะ ตอนนี้เป็นห่วงพี่เอกับพี่เอวี่มากๆ รอผลตรวจสักพักจะโพสต์ไทม์ไลน์ให้นะคะ